ถ้ากำลังมองหารถหรูสักหนึ่งคันได้ความหรูหราได้ความกว้างขวางและความสปอร์ตในหนึ่งเดียวต้องคันนี้กับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มีการเปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่เรียบร้อยแล้วกับตัว tnga ค่ะ บอกเลยว่าสมรรถนะการขับขี่ดียิ่งขึ้น และขับขี่สนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ ปรับโครงสร้างใหม่มาพร้อมกับความพรีเมียมและความทันสมัยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเอง โฉมด้านหน้าของเขานะคะ ไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า รวมไปถึงกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า และตัวล้อแม็กค่ะ ที่ยังมาพร้อมกับตัวยางที่ยังสามารถใช้งานขับขี่ได้แบบสบายๆเลยค่ะ รวมไปถึงกับตัวกระจกมองข้างที่มีการปรับดีไซน์ใหม่ ลดการเกาะของตัวหยดฝนหรือว่าหยดน้ำได้ดียิ่งขึ้น นี่แค่โฉมภายนอกค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมผัสกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะมาสัมผัสกับด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ด้านในเขาก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่เช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ มีการดีไซน์ใหม่ เพิ่มความทันสมัยมากยิ่งขึ้นกับตัวสีดำเงา Piano Black ค่ะ ลายไม้เขาก็มีการแยกอย่างชัดเจนเลยนะ ถ้าเป็นเบนซินล้วนก็จะเป็นตัว Tiger Eye Garnish เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย ถ้าเป็นตัวไฮบริดก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตัวเบาะค่ะจะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ โอบรับกระชับกับสรีระนะคะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย โดยที่ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะมีตัวดันหลังไฟฟ้าเผื่อเวลานั่งรถนานๆขับนานๆแล้วปวดหลังนะคะ ก็สามารถใช้ตัวดันหลังไฟฟ้าได้เลย และสามารถที่จะเมมค่ะ จดจำตำแหน่งนะคะ ลักษณะการนั่งกระจกมองข้าง แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยได้ถึง สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ และปกติด้านขวามือเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยต่างๆ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าตัว Camry เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ขึ้นมาเนี่ยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยดียิ่งขึ้นนะคะ ด้านขวาตอนนี้ก็จะเหลือเป็นตัว Auto Start Stop แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการทรงตัวนะคะ เพราะว่าเขาได้มีการย้ายเข้ามาอยู่ตรงหน้าจอของคนขับนั่นเอง คุณสามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Parking Sensor กับระบบช่วยจอดหรือว่า บี เอส เอ็ม แจ้งเตือนสัญญาณมุมอับที่กระจกมองข้างค่ะ รวมไปถึงกับ อาร์ ซี ที เอ นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีในเรื่องของการตั้งค่าของตัวม่านไฟฟ้าสามารถสั่งงานจากคนขับได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถเลื่อนปรับขึ้นลงต่างๆได้นะคะ จากทางด้านของคนขับนั่นเองค่ะ ซ้ายมือนะคะก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ขยับลงมาตัวแอร์จะเป็นแบบ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ขยับลงมามีช่องเสียบไฟมีตัว Wireless Charger ค่ะ กับการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย มีช่องใส่ของเกียร์ออโต้นะคะ มีเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามาให้อีกด้วยนั่นเอง นี่แค่โซนด้านหน้าค่ะ แต่ว่าแน่นอนกับคำว่ารถหรูรถผู้บริหารทุกคนก็จะแบบเอ๊ะจะนั่งสบายหรือเปล่า พื้นที่จะอึดอัดหรือกว้างขวางขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ มาดูกันต่อกับโซนด้านหลังค่ะทุกคนค่ะจะบอกว่าพื้นที่กว้างนั่งสบายมากๆ สมกับเป็นรถหรูรถผู้บริหารนะคะ เพราะว่านี่ไม่ว่าจะเป็นช่วง legroom หรือว่า headroom นะคะ นั่งได้สบายรองรับสรีระของผู้โดยสารได้ หรือว่าปรับเปลี่ยนอิริยาบถการนั่งได้แบบหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ และโซนด้านหลังมีแอร์ให้ด้วยนะทุกคน แล้วก็รวมไปถึงมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ สอง จุด เอาไว้เสียบชาร์จสมาร์ทโฟนได้เลยสำหรับตัวเบาะสภาพสวยงามค่ะ และโฉมนี้เขามีการปรับองศาของตัวเบาะโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ให้นั่งแล้วแบบมีความสบายมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และสำหรับบ้านไหนมีเด็กเล็กนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเขามีตัวยึดเบาะคาร์ซีทมาให้ด้วยนะคะ ตรงกลางนี่อย่างที่เห็นนะคะดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้เลย ใหญ่มากวางได้ซ้ายขวาสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นที่วางแก้วได้สองตำแหน่งค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีช่องที่สามารถเชื่อมต่อกับด้านท้ายรถค่ะ เอาไว้หยิบของเก็บของต่างๆ ได้สบายยิ่งช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยเวลาคุณจะลงจากรถแล้วแบบอ้าวร่มอยู่ข้างหลังทำไงล่ะ สามารถล้วงหยิบจากตรงนี้ได้เลย แล้วก็กางลงจากรถได้แบบสวยๆเลยนะคะ นอกเหนือจากที่ว่าด้านหลังเขามีม่านไฟฟ้าแล้วใช่ไหม ด้านข้างเขาก็จะมีม่านบังแดดมาให้เช่นเดียวกันแบบนี้นะคะ จะเป็นระบบแมนนวลนะคะ ซ้ายขวาค่ะก็เอาแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เวลาแบบแดดส่องมานะคะ กันหน้าไหม้แบบไม่เท่ากันหรือสีผิวหน้าจะไม่เท่ากัน ก็สามารถเลื่อนขึ้นได้แบบนี้เลยค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะภายในกว้างนั่งสบายหรูหราเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับใครที่สนใจกับเจ้าคันนี้ สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ แต่ว่าคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราจัดให้เลยในราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งราคานี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็เลือกกันผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือนเลย มีดอกเบี้ยพิเศษด้วย แล้วก็มีในเรื่องของบริการหลังการขายค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ครอบคลุม สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการนานสูงสุดถึง สี่ ปีค่ะ ใครสนใจก็รีบโทรมาได้เลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็แนะนำเข้ามาชมตัวรถจริงได้ ที่โตโต้คาร์ของเราเปิดทุกวันเลยค่ะ ย้ำว่าเปิดทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านเลย อยากให้คุณได้มาสัมผัสตัวรถจริง มาลองนั่งมาลองขับดูก่อนได้ และที่สำคัญเรายังมีรถให้คุณได้เลือกสรรอีกเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งทุกคันคัดสภาพมาอย่างดี รวมไปถึงกับเจ้าคันนี้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหากับรถหรูรถผู้โดยสารราคาสุดคุ้มผ่อนเบาๆ คันนี้หมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะ รับรองว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดก็ฝากไว้ด้วยนะคะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วเกดต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ